นี่นะครับวันนี้มีโปรเด็ดมานำเสนออีกแล้วนะครับ
อือหือ
โปรเด็ดๆนี่ ตัวนี้เลยลูกสูบนี่เป็นงานที่เราเหมามานะครับ เป็นลูกสูบหลายๆแบบเลยไม่รู้หลายอะไรมั่งนะครับ หลายยี่ห้อสองจังหวัดสี่จังหวะมั่งนะครับหลากหลายแบบเลยนี่มียามาฮ่าอย่างนี้แท้ๆเบิกนะครับ นี่ มีอะไรไม่รู้นะครับ หลากหลายเลย เจ อาร์ แดด Sonic Nuvo นะครับมาเลือกเองอันนี้ไม่ไม่รู้ว่ายังไงขายลูกละร้อย
อือหือ
ถูกไหม โคตรถูกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โคตรถูกอ่ะบางอันเห็นราคาแม่งห้าร้อยเลยลูกเบิกยามาฮ่าอย่างงี้ หนึ่งร้อยนี่ลูกแหวน นะครับ โอ้ถูกไปไหมลูกละร้อยมันเลือกเอานี่ มีแค่นี้ลูกละร้อยนะลูกละร้อยนี่ นี่ นี่ มาเลือกเอา นี่โอ้โห ลูกละร้อยนะครับใคร ดีใครได้ใครใกล้ใครมานะครับนี่เท่าไหร่นะห้าร้อยเก้าสิบ Honda แดดแดดแดดเบิกศูนย์
อือหือ
ร้อยหนึ่งไปนี่ หนึ่งร้อยนี่โอ้โหไปมาเลือกเอาลูกละร้อยลูกละร้อยเบาๆนะครับอันนี้ เลือกเอามีเยอะนะมีเยอะมากนะครับนี่วันนี้อะไรเนี่ย โอ้เป็นกล่องอย่างนี้เลยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ของอะไรเนี่ย บีดบีดเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวมันหาย
กล่องไหนกล่องไหนไง
กล่องในกล่องเลยนี่มันเป็นกล่องนี้
อือหือดีจัด
ดีจัดนะครับลูกละร้อยชุดละร้อยนะครับแกะแล้วเก็บที่เดิมด้วยนะครับใครมาลื้อนะครับอย่ากระจายกระจายนะจ๊ะไป